อากาศชั่วโมงนี้ก็คือ อำเภอหนองสูงตำบลหนองสูงเหนือ จังหวัดมุกดาหาร <coughs> ก็ได้ลาดยางมะตอย ทั้งหมดเป็น4 เลน เป็นงานกรมโยธา ก็หลายปีแล้วที่ปู่มาอยู่ตรงนี้ก็8 ปี วันนี้ก็ได้เห็นความเจริญของ อำเภอหนองสูงเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มลาดยางมะตอยนะ ติดปากฟันไม่ค่อย มีแต่ฟันปลอม ก็ได้เห็น เครื่องจักรกล นะ ของกรมโย คนรับเหมาก่อสร้างหรือกรมโยธา แล้วก็ฟุตบาท ก็ใส่ใกล้เสร็จแล้วฝั่งนู้นก็ จะใกล้เสร็จแล้วช่วงนี้ช่วงเย็น ของวันที่ 21 เนาะ ตุลา ว่าสิ้นเดือนก็ จะเป็นวันที่31ก็เป็นงานลอยกระทงเนาะ ก็ปู่บอกว่า ช่วงนี้ก็รถคับคั่งเนาะ รถมาจอดกันเต็มไปหมด เสร็จแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะถือศีล กินเจ ตั้งแต่วันอาทิตย์ นะวันเสาร์ก็สุกดิบมาแล้วแล้วก็วันอาทิตย์วันนี้ก็วันพุธ5 วันละกินเจ ก็เหลืออีกประมาณสัก5 วัน ก็หมดเทศกาลกินเจประมาณวันที่26 27 28นะ เราก็ เห็นเครื่องจักรกล นะกำลังทำงาน ตอนนี้ก็ช่วงเวลายามเย็น 4-5 โมงเย็นนะ ก็เร่งงานเพราะว่า เขียนไว้ในแผ่นป้ายว่าเสร็จวันที่24 ตุลา ก็อย่างที่ปู่บอกว่ายังไงก็ โดนปรับ ถ้าฟุตบาทไม่เสร็จก็วันละ 30,000 ถนนวันละแสน แต่ถนนงานเสร็จแน่ ใช่ป่ะหรือจะต่อ อีกสัก10 วันไม่เกิน7 วันนะ ถ้าสองอย่างรวมกันก็วันละ 130,000ใช่ป่ะ ถ้างั้นก็จะเสียภาษีแพง ถ้าโดนปรับก็เสียโดนปรับเป็นรายวันไป น่าจะ หลัง24น่าจะ ก่อนสิ้นเดือนน่าจะเสร็จหมดนะ อาจจะเลทได้อีก7 วันเพราะว่า เป็น มันช่วงใกล้ๆหน้าอำเภอนะ รถลาจอดเยอะนะ ใช่ไหม ยังไงก็ต้องเร่ง อาจจะทำ24 ชั่วโมง ให้เสร็จ เร็วตามนโยบาย ใช่ป่ะงบประมาณ แล้วก็เป็นเครื่องจักรกล ลงเยอะ ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์นะเหลือ ก็ปูตั้งแต่เริ่มแรก ยันลงเทยะลาดยางมะตอย4 เลนเนาะ ใช่ป่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าตลาดหนองสูง มุกดาหารคนก็พลุกพล่านนะ และด้านนี้ก็เป็นด้านเซเว่น ตรงไปก็อาสมปู่นาพจน์ใช่ป่ะ ไปออกเอาอุบล จากตรงนี้ไปอุบลก็ประมาณ198 กิโลหรือ200 โล ใช่ไหม200 กิโลเมตรอะไรเนี่ย ใช่ป่ะ ไปออกเอาอำนาจเจริญ ไปเลิงนกทาไปนิคมคำสร้อยไปได้หมดเส้นนี้ ก็เฉพาะขยายตรงนี้4 เลน ตรงในผ่านหมู่บ้านหนองสูง เพราะว่าวันที่19 20ก็จะ เป็นถนนคนเดินนะ แห่งเมืองหนองสูง ใช่ไหม ตอนนี้กำลังบดเอา2 ล้อบดสมัยก่อนก็เรียก3 ล้อนะ ที่แบบเพลง พวกเพลินพรมแดงเคยบอก3 ล้อวิ่งอ้อ รถทัวร์ตัดหน้านะ3 ล้อไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เหลือ2 ล้อแล้ว ใช่ไหม ก็เป็นเครื่องจักรกล นะ ได้ลง ก็ ใกล้แล้วอากาศ ฝนไม่ตก วันนี้ พายุใหม่มาวันที่26 27ยังไงก็ต้องเร่งให้เสร็จให้ถนนเสร็จก่อน นะ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นถนนยางนะฝนตกพรำๆมันจะลื่นง่าย ไม่เหมือนกับเทปูน นะตอนนี้ก็ ลงยาง Advance ใช่ไหม ผมก็ขอบอกว่า คนอำเภอหนองสูง จะได้มีถนนดีๆไว้ใช้4 เลน ใช่ป่ะเป็นของนโยบายของกรมโยธา ที่รัฐบาลอนุมัติให้เมือง มุกดาหารนะ หลายปีแล้ว10 ปีแล้วเพิ่งได้ทำถนน เนาะเส้นนี้ ก็เป็นคมนาคมก็จะสะดวกสบาย ใช่ป่ะช่วงยามเย็น ผมก็ขอจบ หน้าเซเว่นเนี่ยนะหน้าเซเว่นตรงข้ามกับตลาดหนองสูงนะ เพราะว่าต่อไปตรงนี้ก็จะเจริญ ตอนนี้ก็มีแต่ธนาคารธกส ที่เดียว ต่อไปก็น่าจะมีออมสินมา ธนาคารกรุงเทพหรือ กรุงไทยมาตั้ง คงอีกไม่นานนะความเจริญก็จะเข้ามา ใช่ป่ะตอนนี้ก็ รถลาฝั่งไฟ ผมก็ขอ จบการบรรยายไว้แค่นี้ แล้วก็ใกล้ความจริงแล้วอีกพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะถ้าเฉพาะถนน แต่ฟุตบาทก็ไล่มา ก็ใกล้ความจริง โอเคสาธุ